ถือว่าเป็นการเปิดตัวนะครับแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์
อืม
Bake Me Please The Series นะครับผมพิชิตใจนายสายหวานครับก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของทาง
ครับ อืม
Rosestudio ครับผมที่พวกเราทั้ง 5 คน
เออ
พามาเจอกับทุกคนครับ
สำหรับเนื้อหาหรือเนื้อเรื่องที่เราพอจะพูดได้ spoil ได้มันจะเป็นความสนุกสนานอะไรประมาณไหนยังไงบ้างครับพี่โอมครับ
ครับผมจริงๆ Bake Me Please เนี่ยชื่อมันก็แบบว่านะมีกลิ่นของขนมอะน้องกาย
ใช่ครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับร้านเบเกอรี่ครับที่พวกเราทั้ง5คนก็เหมือนต่างคนต่างใช้ชีวิตมาแบบต่างกันครับแต่ต้องมาอยู่ภายใต้ร้านเดียวกัน
ครับ
ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความสัมพันธ์มีความ เขาเรียกว่าเหมือนมีภูมิหลังที่แตกต่างกันแต่เราก็จะต้องมา
อ่าฮะ
balance ชีวิตให้เข้าด้วยกันครับซึ่งแต่ละคนนะก็จะมีปมของแต่ละคนแยกออกไปอีกครับ
อืม อืมอันนี้ความเป็นเพื่อนคนรักและคนสนิทมันจะแบบว่าสื่อออกมาเป็นในเรื่องราวประมาณไหนอะไรยังไงที่แบบเราดูใน pilot อะไรอย่างนี้ครับ
ก็ถ้าตาม pilot นะครับมันก็จะเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์และทั้งเพื่อนทั้งสองกลุ่มครับที่เข้ามารู้จักกันภายใต้ร้านเบเกอรี่แล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนแล้วก็คนรักครับ
อืมมันแตกต่างยากง่ายกันยังไงที่ต้องเล่นแบบว่าเออมันดูแบบผสมผสานกันหลายหลายหลายสิ่งอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับทั้ง
จริงๆมีการแบบว่าผสมกลมคือ
เออ เออ
เรียกได้ว่าถ้าพูดเนี่ยเหมือนเป็นการ spoil ที่แบบว่าแต่คือรับรองว่าที่ทางบทที่เขียนมารับรองว่าโอ้โหแบบ
อืม
มีความสนุกแน่นอนครับ
อืม แต่การต้องไปเรียน
ใช่
acting ในการทำเค้กอะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปศึกษาหรืออะไรยังไงบ้างครับ
คือพวกเราทั้ง5คนไม่มีประสบการณ์ด้านการทำเค้กมาก่อนครับก็เลยแบบมีการไปเวิร์กช็อปด้วยกันมาสองสามรอบเนาะ
เออเนาะเออน่าจะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นมาก็เริ่มติดใจกันทุกคนเลยครับพอไปเข้าแต่ละซีนก็เริ่มสนุก
ครับ
แล้วเราก็เริ่มแบบตั้งใจลงมือทำทุกขั้นตอนจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการทำขนมเค้กหรือการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ครับ
อ่ะอาตอมครับกับบทบาทของเรายังไงครับยากง่ายหรือเล่น
ครับผมก็เป็นบทบาทที่น่าสนุกครับเพราะว่ามีความเป็นตัวเราสูงด้วยแล้วก็
ครับ
ในเรื่องเนี่ยผมก็จะเป็น
รับบท
ในเรื่องเนี่ยผมรับบทเป็นอะตอมครับผมซึ่ง
ครับ
ก็จะเป็นตัวสร้างสีสันให้กับพี่ๆทั้งสี่คนครับผมแล้วก็
เออ ครับ
จะคอยเป็นแบบเพื่อนรักเพื่อนสนิท
อืม
พี่ไกด์ครับผมที่แบบคอยช่วยแก้ปัญหาเรื่องราวต่างๆครับผม ใช่
ฝั่งโน้นครับน้องครับรับบทของเราเป็นอะไรยังไงครับ character ครับ
ผมรับบทเป็นกายครับผมก็จริงๆกายก็เป็นคนที่ค่อนข้างอบอุ่นนะครับแต่ว่าก็มีความรักทั้งเพื่อนแล้วก็รักทั้ง
ครับ อืม
ความสัมพันธ์ของเราครับแต่ก็มันก็มีแบบเรื่องบางอย่างที่อาจจะทำให้
ครับ
<clears throat> ความสัมพันธ์ทั้งสองคนทั้งสองฝ่ายไปด้วยกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ครับ เอาครับ
ผมรับบทเป็นโอบนะครับในเรื่องก็คอยดูแลจัดการอะไรเงี้ยครับทั้งในบ้านทั้งในร้านเพราะว่าเราเป็นคนเปิดร้านนี้ขึ้นมา
โอ้
ร้าน Temptation ของพวกเราเนี่ยครับแล้วก็ เขาก็จะมีพอเราดูแลคนอื่นเราก็จะอยากได้คนดูแลเราบ้าง
อ่า
เขาก็เลยตัดสินใจทำอะไรบางอย่างไปนี่ต้องไปติดตามในซีรีส์นะครับ
นี่
เขินเลยเนี่ย
ความสนุกสนานหรือ point ของเรื่องนี้มันจะอยู่ที่อะไรครับความสนุกความแบบเออจิ้นฟินฉากอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ที่
มันมี
ทุกๆตัวละครคือแบบว่ามีสัมพันธ์ที่เกี่ยวกันหมดเลยครับเพราะว่าคือแต่ละตัวละครคือเหมือนสร้างแบบ
อ่า ครับ
อ่า
background ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงพอสมควรเลยครับผมใช่ครับแต่ว่าดูเขาเรียกว่าดูเบาสมองแน่นอน
ครับ อืม อืม
ก็คือ ก็คือในเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องของมิตรภาพครับมันยังมีเรื่องของทั้งความรู้การทำขนมเค้กเรื่องราวของคนรักแล้วก็เรื่องราวของความสัมพันธ์ต่างๆด้วยครับ
ใช่ครับ
เออมันจะออกไปดราม่ามันเหมือนบท pilot มันดูแบบโอ้โหมัน ตบตีกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันดูแบบเออ
อ๋อ
มีดราม่าเล็กๆใช่ไหมครับ
ดราม่าเล็กๆครับ
ใช่
แต่ฉากแบบจิ้นฟินหรืออะไรเงี้ยมีให้เห็นกันแน่นอน
มีครับ
ก็
ต้องติดตามนะ
มี ให้ละมุนละมุนนิดๆครับผม
spoil หน่อยไหมมันจะเป็นแบบว่าประมาณไหนแบบว่าเออให้มันเหมาะกับบทที่เราได้รับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับกับจิ้นฟินเรา
ก็ในเรื่องนี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างแบบเหมือนพี่น้องกันมากกว่าครับที่เรารู้จักกันจาก ขนมเค้กซึ่งเหมือนเราอ่ะมีความชอบตรงกันคือขนมเค้กดังนั้นความรักของเราก็จะผ่านขนมเค้กเหมือนกันครับ
ครับ
ครับผมอาจจะมีความหวานขมบ้างเหมือน dark chocolate แล้วก็แบบว่าหรือแบบความหวานของน้ำตาล
ผสมกันไป
icing หรืออะไรเงี้ยครับผมคือผสมผสานกันไป
คาดหวังกระแสที่ไหนพอมันเป็นเรื่องแรกของแบบทางช่องแปดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็เราก็คาดหวังนะเพราะทุกคนแบบตั้งใจทำงานเต็มที่กันมากๆนะครับผมก็หวังว่าแฟนๆนะฮะจะชอบด้วยเนื้อหาด้วยแล้วก็แบบดูง่ายสบายหูอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ใช่
ให้ฝากหน่อยเนาะเป็นตัวแทนพี่โอมก็ได้ครับจะได้ชมกันเมื่อไหร่อะไรยังไงครับตอนแรกครับ
ครับผมก็วันนี้เป็นวันแถลงข่าวนะครับก็มา preview กันก่อนแต่ว่า ออกอากาศจริงๆเนี่ยวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้นะครับผมทาง trueid ครับผมและช่องทางอื่นๆครับ
แล้วก็สามารถรับชมนะครับทุกวันอาทิตย์4ทุ่ม15ทางช่อง8นะครับสำหรับ International Fandom นะครับก็สามารถรับชมได้ทาง gagaoolala ครับผม
อย่าง pilot เองก็คือปล่อยไปแป๊บเดียวก็ยอดพุ่งโอ้โหเป็นหลักหลายแสนแล้วเรา
ก็ดีใจครับ
ดีใจครับ
ดีใจ
ดีใจ
แต่มันหายเหนื่อยด้วยครับเพราะว่าพวกเราตั้งใจทำงานกันมากๆแล้วพอเห็น ผลกระแสตอบรับจาก pilot อะไรเงี้ยครับรู้สึกแบบดีใจมากครับ
ก็ฝากห้าหนุ่มสายหวานนี้ด้วยครับผม
ครับผมโอเคขอบคุณครับขอบคุณท่านหนุ่ม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ
Insert เนาะ insert insert นิดนึงจ้า
insert ถ่ายรูป insert ถ่ายรูปจ้า
ยิ้มแย้มหวานกรุบ
เอามา
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะ กล้องหลักของฝาก
กล้องนี้ด้วยค่ะ
ให้เราบอกเลยไล่มาไหมไล่มาฝั่งนี้ไหม ครับผม เอาเรียกเลยนะ ทางเราเรียกเลยได้ไหมพี่ตัว อยู่ได้ก่อนนะ
อันนี้นะคะ
ฝั่งนี้ไปก่อนได้
หนึ่งสอง
อุ้ย 4-5 แสนเอง เฮ้ย ต่อเดือนนะ
กล้องนี้ค่ะ
ไม่ใช่ต่อวันต่อวันไม่วันนะ4-5 แสนบาทต่อวัน ได้ไหมได้ไหม
กล้องไหนบ้างเรียกเลยนะคะ
อ่ะห้าหนุ่มกล้องที่ไหนนะครับ ขอบคุณครับอ่ะต้องนะครับ
ขอวิดีโอกล้องนี้ครับวิดีโอครับ
เอามาครับ อ๋อ
เออ
ทุกคนปาดเค้ก
ต้องตั้งแล้วนะเออ
ใช่เหรอ
เดี๋ยว
พี่โอม
ปาดเค้ก
พี่โอม
ปาดปาด
โอ้ย
เลย
อย่างนี้ดิ
อ่ะ
เดี๋ยว
ครับเออว่ะ
เอาด้านหน้าใช่ไหม
ข้างหน้าใช่ไหมเอาโอเคมา
เดี๋ยวน้องๆมาด้านหน้าก็ได้